สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮากะมาถ่ายมาเก็บบรรยากาศอยู่สวนอยู่นาให้พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่าแล้วเนาะจ้า อันนี้สิเป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากที่มีฝนตกลงมาแห้งเติบเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาให้อาหารไก่อยู่ทุ่งนานำกันเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิให้อาหารไก่ เดี๋ยวจ้าบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเฮายามมื้อเช้าเนาะจ้าพี่น้อง เลี้ยงไก่เนาะจ้า ก็เลี้ยงบ่ทันได้หลายปานใดดอกเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็เริ่มที่สิหัวแต่เอาออกมาไว้อยู่นาเป็นบางส่วนเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิเลี้ยงมันคุ้ยเคียไปจั่งซี้เนาะจ้า ข้าวข้าวที่ให้มันอันนี้ก็สิเป็นข้าวเจ้าที่มันเหลือเนาะจ้าเอามาให้มัน แต่ส่วนมากก็สิให้เป็น เป็นข้าวเปียกเนาะจ้าพี่น้องให้เป็นข้าวเปียกหรือให้เป็น ลำข้าวเนาะจ้า เวลานั้นเราก็ปล่อยให้มันย่าง จิกคุ้ยเคียกินไป ตามธรรมชาติเนาะจ้าพี่น้องยามสองก็สิปล่อยถามว่ามันเข้าไปคุ้ยเคีย ต้นไม้ในสวนบ่ก็บ่ได้เข้าไปคุ้ยเคียในสวนเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่า เราก็เบิ่งเนาะจ้าเบิ่งยามมันเราก็เอามันเข้าเข้าคอกเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เลี้ยงบ่ทันได้หลายปานใดเนาะจ้าก็เลี้ยงพอได้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยวเราเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังมันได้ดีก่อนเราก็จั่งค่อยเสียออกมาหลายกว่านี้เนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอตะเริ่มที่สิออกมาซ้ำพี่น้องเห็นเนาะจ้าก็บ่หลายปานใดอันนี้ก็สิเป็นพันธุ์ พันธุ์ไก่ตีเนาะจ้า ไก่บ้านบ่ทันได้เอาออกมาเนาะจ้าเพราะว่าเดี๋ยวไก่บ้านให้ให้เฮ็ดคอกดีๆก่อนเราก็จั่งค่อยสิออกมาเดี๋ยวก็สิมาถ่าย มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันเนาะจ้า เนี่ยจ้า เลี้ยงพอได้เบิ่งได้แยงเนาะจ้าพี่น้อง เนาะจ้าพี่น้องโควิดเฮาก็บ่ได้ไปไสเนาะจ้าพี่น้องโควิดเฮาก็อยู่ นำสวนนำนาจั่งซี้เนาะจ้าพี่น้องเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวบ่ได้ไปไส เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ระบาดแรงเนาะจ้า ก็ถือว่าป้องกัน save เจ้าของไว้ดีที่สุดเนาะจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้าบรรยากาศ ยามเช้าๆ ในส่วนนี้ก็ เลี้ยงงัวเนาะจ้ะพี่น้อง เลี้ยงงัวตอนนี้ น้องชายกำลังสิปล่อยปล่อยงัวไปหากินหญ้าเนาะจ้ะ งัวน้อยสองตัวเนาะจ้ะเลี้ยงบ่หลายปานใดเนาะจ้ะ เลี้ยงพอ มีปุ๋ยเนาะจ้ะมีปุ๋ยบ่ได้ซื้อปุ๋ยเพิ่นเนาะจ้ะ ขี้งัวนี่เพิ่นก็ขายกระสอบละ สามสิบบาทอยู่เด้จ้ะพี่น้องนำบ้านเขาก็เลี้ยงไว้พอ พอมีอั่นปุ๋ยใส่ ใส่ ต้นไม้ใส่อีหยังเฮาเนาะจ้ะพี่น้องลดลดต้นทุนได้หลายเติบเนาะจ้ะ ว่าต้นไม้เฮาปลูกมันก็ต้องการ ปุ๋ยเนาะจ้ะต้องการปุ๋ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งในส่วนของ บริเวณขอบสระเนาะจ้ะบริเวณ สระ ในบริเวณของสระนี่ก็ได้ปล่อยปลาเนาะจ้ะพี่น้อง ปลากับพ่อมีได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะพี่น้องปลาพ่อมีได้อยู่ได้กินอยู่ เอาปล่อยปลานิ่นปลาดุกเนาะจ้ะในสระนี่ ก็พ่อได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะ หัวอาหารนี่ยามเช้าบ่ได้ให้เนาะจ้ะพี่น้องเขาเสียหัวอาหารมันเฉพาะยามแลงเนาะจ้ะ ในบริเวณของขอบสระก็สิปลูกต้น บักพร้าวเนาะจ้ะพี่น้องปลูกบักพร้าวเป็นแถวยาวเรียงไปบริเวณขอบสระก็สิเห็นมีทั้งต้นใหญ่ต้นน้อยเนาะจ้ะต้นน้อยนี่ก็คือ ต้นที่เอามาปลูกนำกันมันก็มันตายเนาะจ้ะพี่น้องเขาก็เอามาแซมปลูกใหม่มันอาจสิใหญ่บ่ทันกัน ดอกกระเจียวเนาะจ้านี่อันนี้เป็นดอกกระเจียว ดอกกระเจียวนี่เขาปลูกไว้แต่ปีกายแล้วเนาะจ้าแต่ปีกายนี่บ่เห็นดอกเขาเอาแต่ต้นมาปลูกแต่มันก็ตายเบิดเนาะจ้าพี่น้อง บ่ฮู้ว่า ปีนี้ปีนี้นี่ก็ยังงงอยู่นะจ้าว่าเอ้ามันคือเกิดมาใหม่คิดว่ามันตายแล้วที่แรกก็แสดงว่า มันก็สิมีเหงามีหยังมันอยู่ใต้ดินเนาะจ้าพี่น้องพอฝนมามันก็ ก็ออกออกให้เขาเห็นดอกเนาะจ้าพี่น้องกำลังเริ่มที่สิออกดอกเนาะจ้านี่ก็สิประมาณนี้เนาะจ้า ในบริเวณของขอบสระ ในส่วนของขอบสระฝั่งนี้ อย่างที่บอกนะจ๊ะว่าเฮาสิได้เอาไม้ผลมาลงนะจ๊ะปีนี้แต่ก่อนที่สิเอาไม้ผลหรือเอาหยังมาปลูกนะจ๊ะเฮาก็ได้เอากล้วยมาปลูกซะก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ได้เอากล้วยมาปลูกซะก่อนเพื่อที่สิให้มันเป็น พี่เลี้ยงต้นไม้เนาะจ๊ะให้มันเป็นพี่เลี้ยง ก็สิปลูกไปตลอดแนวแถวบริเวณขอบสระ เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นต้นมะพร้าวทั้งหมดเนาะจ้ะ ในสวนก็สิหกๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่า บ่ทันได้ตัดหญ้าเนาะจ้านี่ เพราะว่าฝนมามันก็ชื้นแฉะเนาะจ้า นี่เนาะจ้าในส่วนนี้ก็กำลังเริ่มที่สิขุดบ่อนะจ้าพี่น้อง เริ่มที่สิขุดบ่อกับบ่อทันได้เสร็จสมบูรณ์ปานใดเนาะจ้าพี่น้อง ก็ขุดไว้เพื่อที่สิ เอาไว้ถ้าเลี้ยง เลี้ยงกบเนาะจ้าพี่น้องมีโครงการว่า สิเลี้ยงกบเนาะจ้าก็กำลังให้อ้าย ให้อ้ายขุดให้เนาะจ้า สิเฮ็ดจักสามบ่อเนาะจ้าพี่น้องนี่ก็บ่อแรกอย่างยามมันเฮาก็สิ เอาผ้ายางเอาหยังมาห่องอย่ามันเสียสมบูรณ์ก็นี่ เฮาสิมาถ่ายมาอัปเดตให้พี่น้อง เฮาเบิ่งนำกันเนาะจ้า อันนี้บ่อสองนะจ้าบ่อสองก็กำลังเริ่มที่สิขุดก็บ่ทันได้แล้วปานใดก็คือสิขุดยาวไปพู้นน่ะเนาะจ้าเฮ็ดเป็นบ่อ บ่อกบเลี้ยงไว้พอได้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นในสวนเนาะจ้า ก็สิหกๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้าพี่น้องเพราะทันได้ตัด หญ้าตัดหยัง ตัดหญ้าตัดหยังเนาะจ้าก็สิหกแหน่จักหน่อย เนี่ยจ้าบรรยากาศ ยามเช้าๆเนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวเราก็สิมาถ่ายมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันนะจ้าขอบคุณจ้า